Gotta go, gotta see things, see new faces and brand new things.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับกบในช่อง kopnantiya แล้วนะคะ วันนี้นะคะกบมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ แล้วก็เคล็ดลับในเรื่องของความงามมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ สูตรที่จะมาบอกทุกคนในวันนี้นะคะ เป็นสูตรสครับขัดผิวสูตรพอกผิวที่เด็ดมากจริงๆนะทุกคน เพราะว่านอกจากจะช่วยให้ผิวดู glow ดูขาวกระจ่างใสขึ้นมาแล้วนะคะ ยังช่วยลดพวกรอยดำรอยสิว ความหมองคล้ำหรือว่าจุดต่างๆ ริ้วรอยต่างๆนะคะ คือกำจัดไปได้อย่างถาวรเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นผลเร็วสุดๆเลยนะคะ สูตรนี้นะก็บอกเลยนะ ถ้าใครมีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ หรือว่ามีจุดๆดำๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่เกิดจากรอยสิวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะถูกยุงกัดถูกแมลงกัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออันนี้ work มาก ถ้าขยันทำจริงคืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยรู้เรื่องเลยนะคะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะก็ basic มากนะคะ อย่างแรกก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปตามเซเว่นอะไรอย่างงี้ก็มีขายนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือเบกกิ้งโซดานะคะ มีน้องๆหลายๆคนเขียนมาถามเยอะมากนะคะว่าเบกกิ้งโซดานี่หาซื้อที่ไหนนะคะ เพราะกบเคยใช้เบกกิ้งโซดาเป็นส่วนผสมในหลายๆสูตรแล้วนะคะ ไปหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะ ตรงส่วนที่เขาขายอุปกรณ์ทำขนมนะคะ จะราคาประมาณ สิบเก้าบาท ยี่สิบ บาทอะไรแถวๆนี้นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือมะนาวกบใช้ไปแล้วในหลายคลิปมากนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่กบจะไม่บอกสรรพคุณของแต่ละสิ่งเลยนะคะ เพราะกบเคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิปนะคะ มะนาวจะใช้แค่ครึ่งซีกเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือผงขมิ้นป่นหรือว่า turmeric นะคะ คืออันเนี้ยกบซื้อมาแบบตามห้างสรรพสินค้าเขาจะมีขายเป็นแบบป่นนะคะ มันก็สะดวกง่ายดีนะคะ ไม่ต้องมาฝนเอง หรือว่าถ้าใครเนี่ยจะซื้อจากตลาดก็ได้นะคะ ซื้อมาแบบเป็นหัวแล้วก็มาฝนเองก็ได้นะคะอ่ะมาทำกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกที่เราจะใช้กันนะคะ ก็คือน้ำมันมะพร้าวค่ะ กบใช้หนึ่งช้อนนะคะ โอเค เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ หนึ่งช้อนเช่นกันนะคะ อันนี้กบผสมไม่เยอะนะคะ ใครที่คิดว่าจะเอามาขัดทั้งตัว ขัดทั้งหน้าด้วยทั้งตัวด้วยนะคะ ก็ผสมให้เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ผงขมิ้นนะคะ กบใส่หนึ่งช้อนเช่นกันนะคะ คือทุกอย่างก็คือหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยเนาะ จากนั้นก็จะบีบมะนาวไปครึ่งซีกนะคะ โหมันแบบฟองมันจะเยอะๆนิดนึงนะทุกคน วิธีการก็คือใช้ตอนอาบน้ำนะทุกคน ก็คือตอนที่เราอาบน้ำด้วยสบู่เสร็จรอบนึงแล้วนะคะ ใช้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะคะ พอกตัวไปเลยนะคะ ใช้ที่หน้าด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ตัวด้วยนะคะ ส่วนที่กบทำเนี่ยมันอาจจะพอสำหรับแค่หน้าเท่านั้นนะคะ ถ้าใครจะพอกตัวด้วยก็จะต้องใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็พอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณสิบนาทีหรือใครไหวก็ทิ้งไว้ได้นานกว่านั้น สิบห้านาทีก็ได้นะคะ จากนั้นก็คือสครับขัดไปเบาๆนะคะ ที่หน้าก็ไม่ต้องขัดมากก็ได้นะคะ กบเพิ่งล้างเสร็จนะทุกคนหลังล้างเนี่ยผิวมันจะมีความ glow ออร่ามากนะคะรู้สึกว่าผิวดีมากแล้วก็มีความแบบชุ่มชื้นนะนิ่มๆนะคะดีมากๆเลยแนะนำให้ทำสักอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งนะทุกคนจะเห็นชัดเลยนะคะว่าผิวของเรามันจะมีความ glow ออร่าขาวกระจ่างใสมากนะคะแล้วก็พวกจุดดำรอยดำต่างๆนะทุกคนมันจะจางลงอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็จางหายไปแบบถาวรเลยนะอันนี้ดีมากๆเลยสูตรนี้คือแนะนำว่าดีพีคๆเลยนะคะแต่ว่าขมิ้นเนี้ยนะมันจะมีความเหลืองๆติดผิวนิดนึงนะคะแรกๆก็อาจจะไม่ชินแต่หลังๆคืออาบไปบ่อยๆประจำเนี่ยก็จะชินไปเองนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าแบบผิวมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครลองใช้แล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ